กุ้งแห้งนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้ก็ต้มน้ำซุปพร้อมกับรากผักชีนะคะ หัวไชเท้าใส่ลงไป เพื่อนนี่โรยหน้าลงไป ปิดแก๊สเลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็มาทำเมนู วันนี้นะคะ ก็เป็นต้มจืดใส่หัวไชเท้าใส่ไก่นะคะ แล้วก็ทำน้ำซุปกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งมาทำน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ ไปดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกเราก็มีไก่นะคะ นี่นะคะ ใช้ไก่น่องติดสะโพกนะคะ แล้วก็เป็นหัวไชเท้าสองหัวนะคะ หวานๆเลยค่ะ สดๆเลยค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีรากผักชีกระเทียมต้นหอมนะคะ นี่นะคะ รากผักชีกระเทียม แล้วเดี๋ยวเราจะไปโขลกเข้ากับพริกไทยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเกลือพริกไทย รสดี ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่นะคะ คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูวิธีการทำนะคะ ของ เอ่อ เราจะทำต้มจืดหัวไชเท้านะคะ ใส่ไก่ คราวนี้ก่อนอื่นเราก็เอากุ้งนะคะ ก็ไปต้มน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ ลงไปแล้วนะคะ กุ้งแห้งนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้ก็ต้มน้ำซุปพร้อมกับรากผักชีนะคะ อันนี้ก็น้ำซุปก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมพริกไทย รากผักชีที่เราโขลกเตรียมมานะคะ โขลกเอาไว้นะคะ เราก็ใส่ลงไปทำน้ำซุปนะคะ ทำน้ำซุปก่อนนะคะ อันนี้แล้วก็ปล่อยให้น้ำซุปเดือดไปนะคะอันนี้เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ในไก่เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปคลุกซีอิ๊วขาวนะคะ เอาซีอิ๊วขาวใส่ แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ซีอิ๊วลงไป ก่อนที่เราจะเอาไก่ลงไปต้มน้ำซุปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วคลุกเคล้ากับเนื้อไก่นะคะ จากนั้นก็เอาลง เอาเนื้อไก่ลงไปต้มนะคะ นี่นะคะ นี่หอมมากเลยเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำซุปตุ๋นไก่นะคะ จนไก่นิ่มนะคะ แล้วค่อยใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราก็รอให้น้ำซุปมันเดือดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูประมาณสิบนาทีนะคะ เราจะตุ๋นเอาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูน้ำซุปนะคะ ตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ หัวไชเท้าใส่ลงไป หัวไชเท้าลงไปแล้วนะคะ เราก็จะรอให้น้ำซุปเดือดนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะเพื่อน เกลือ ก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำซุปเดือดนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ น้ำซุปเราก็ไปถึงได้ที่แล้วเห็นไหมคะ หน้าตา เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะใส่ ต้นหอมลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่โรยหน้าลงไป ปิดแก๊สเลยค่ะ นะคะ นี้เราใช้เวลาตุ๋นไปแล้วนะคะ เป็น ครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ ใส่ไป เรียบร้อย สำหรับเมนู ต้มจืดหัวไชเท้านะคะ ใส่ไก่นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หน้าตาซุปวันนี้นะคะ สวยงามไหมคะสำหรับ วันนี้ ฤดูหนาวนะคะ หน้าหนาวนะคะ เอาไว้ซดซดน้ำซุปร้อนๆค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 da. Dup dup da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.